ชึบชึบโอเค อืม อืม ตายครับ ปึ้ง
แฟนทำไมอ่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ผมแรงมากนะครับพี่ผมแรงมากนะ สอง skill รู้เรื่องนะเมื่อกี้ ผมบอกเลย นิดนึงนะ
หน้าด้านไปหน่อยปะ
ผมไม่เห็นเลยอะผมไม่เห็นเลย คือผมไม่รู้เลย
โอ๊ย
ผมไม่รู้เลย เอางี้ผมไม่รู้เลยจะแกล้งไม่เห็นก็ได้เมื่อกี้ เอ้ยโดนเหรอ โอเค สวย อืม เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ อืม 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 เจ็บนะครับ เจ็บนะครับ ผมบอกเลย ตรงเนี้ย คือมันเห็นเป็นรอยเลยอะมันเห็นเป็นรอยเลือดของวาวิกอะ อืม
โอ๊ย
เออติดแถบผมด้วยประเด็น
โอ๊ยด้วยด้วยวิภาวดีถูกยิง
โอ้ยนิดเดียววาวิกได้ปะ สวย แล้วแม่มังกรด้วยไง
หลบทางไปคนจะเดินหมาไม่เกี่ยว ไปไม่รอดแล้ว
โอเค ตายเลยครับ ติดแถบตายไปเลยครับ โอ้ย ไม่เห็นเลยมั้ง ไม่รู้เลย ใครไม่รู้เลย ไม่รู้เลย คือไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร คือผมจะไม่รู้เลยเหรอ อุ๊ย
มึงเจอกูแน่
โอเค สวยสวยสวย
เสียงใครวะ
อะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลย บึ้ม ชึบชึบโอเค
โอ๊ย
ทุกคนนะคะ
โอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรกันคะ
โอ้ย ถ้าจะขนาดนี้นะ ก็ให้ผมตายตั้งแต่อันตีแรกเถอะ
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสี่สองแสน
ไม่ต้องแล้วโซลากาเก็บให้ละ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ตายสูตาย
ซีซีอะไรวะเนี่ย
แม่ทำอะไรอยู่ แม่ทำอะไรอยู่
เป็นอะไร
ช่วยหนูด้วย
อืมตายซะตายบ้างก็ได้นะผมตายไม่รู้ตายละจากอันติคุณพี่เนี่ยคุณสกาเนอร์ผมตายเพราะอันติพี่หลายรอบแล้วเท่ากับสองรอบ
มือปืนมาหรือยัง ยิงให้หมด
ได้ค่ะ
ผมแรงนะผมแรงนะผมแรงนะ เออหลายสิ่งจัง ด้านในด้านนอกด้านในด้านนอกซูมเลยแล้วกัน เออ แตกในแตกนอกแตกในแตกนอก
สุดกัน
พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน
โอ้ย
โอ้นั่นไง
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
แต่ได้อยู่ ได้อยู่ปะเออได้อยู่คนนู้นแหละสองตัว สวยสวย เออจึงจึงเออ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  โอเคได้ได้ อ้าวไปนะอ้าวหายเอาโอเคยังอยู่ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก็สร้างเรื่องเกินสกาเนอร์สวยจบละ จึงจึงจึง เอาสแต็ก
คุณไปเล่นเป็น jungle แล้วล่ะ
ไม่เอาสแต็กพี่เชเล่นเป็นไหมเนี่ย
แล้วชาชาชาเหรอ
คุณต้องหัดเล่น
อ๋อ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 
คะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชาชาชาสุดแน่
อืม ผมยิงคุณไม่ <laughs> ไม่เว้นนะเออดึงมินเนี่ยนไปเลยอ้าว
อ๋อ
อ้าว อ้าวทำนี้ก็สวยสิ
เอาจริงเหรอ ได้ไปเลย
อืมอะไรอยู่ก็เดิน ตายได้นะเนี่ยคุณตายได้เลยนะเนี่ยแต่คุณยังไม่ตาย
อย่างแน่นอน นี่ เล่นแปลกๆ โอ้ชีวิต
แบบใหม่นะบิดแข็งอ่ะ เอาได้เอา ปาบ
ยืนนิ่งๆไปนะหนู
อืม ไม่ไม่ถึงไหนเลยครึ่งหลอดแล้วเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวตีปกติอย่างเดียวแล้วค่ะหมดเกลี้ยง
ยิงไม่ทัน
หมดเยี่ยมมาเลย ต้องมาเยี่ยมมาเลย
จะตายแล้วอ่ะลูเซียนอ่ะอ่ะ
โอ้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 
เอาอะไร
โอ้
อันนี้คืออะไร
มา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 
อันนี้คือแบบใหม่เหรออันนี้คือแบบใหม่หรือเปล่า
โอ้ อืม
อ๋อไซรัสมานี่เอง
อืม
โอเคขอแรกแล้วกันนะ ขอแรกแล้วกันนะ
บวกอยู่นะ ไม่รู้แล้ว ไม่โดนใช่ไหมเชียร์คนโดนอยู่
อืม โอ้ my god มันจะจะซูมอยู่
โอ้ย
ทุกวันนี้กูจะฆ่ามึงกูไม่ยอมกูจะเอาให้ชนะ
ระวัง
ก็นึกว่าจะแน่อาทิตย์ที่แล้วบอกจะทุบทุบทุบ
ไปไหนเออ
ถ้าน้องอยู่ทีมพี่นะพี่ต่อยหน้าไปแล้ว เล่นแบบเนี้ยพี่ซอนย่ามาเลยค่ะ
เกมเขาอยู่
อือ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออ
<laughs>
ลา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 
โอ้เดี๋ยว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 
ขาขาด
โอ้ย
โอ้ย
อัดอัดเข้าไปเลย <laughs> ไหนๆก็ดึงละอัดเลย
อืม คุณจะหนีผมไปไหนเนี่ย
ออกไปสัตว์
Oh no.
ข้างล่าง ไปไหนด้วย
ต้องการอะไรบอกมา มันจะได้จบจบ มึงจะต้องการอะไรมึงจะเอาอะไรบอกมา
โดนไป
แล้วไม่ต้องมายุ่งกับกูกูจะฆ่าให้หมด
ลงบน
ไม่ยอมต้องสู้ถ้าให้ชนะวันนี้
แฟดปะไม่แฟดด้วย
ต้องสู้ให้ได้เป้จะเก่งอยู่แล้ว เป้จะเอาให้ชนะ
ยังอยู่หรือ
จะฟาดให้หัวแตก
ระวังด้วย
อืมอืมผมมาเรียครับผมก็มีทีมเหมือนกันเราก็มีทีมแล้วก็เก่งรุมได้เหมือนกันคุณจะมารุมเราอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ระวังด้วย โดนล่ากไปกินเลยหายไปเลย
โอ้ยโอเคได้อยู่
เข้าสิเข้าสิ ขโมยแล้วเข้าดิเข้า เข้า
<laughs> ยังไง
ขโมยแล้วเข้าสิมา
จะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืน
ซึบบึ้ม โอ้ยล่างล่างล่าง ได้อยู่มั้ง ดูได้อะ
ไม่เปิดล่าง
เนี่ย อ่ะคุณพี่ดึงไปคุณพี่ก็สวยสิ
ไม่มีใครแล้วเดิมอีก
<laughs> เนาะโอเค
เออ
แบบใหม่อันนี้คือแบบใหม่
คือ สกอร์พี่ก็แบบใหม่เกินเลย เดี๋ยวบงซัพพอร์ตแบบใหม่
ขาจงนะระวัง support อ่ะ อืมเปิดไตเปิดว่าฮะ เอา skill นี้มาเลยเหรอคือไม่ไม่อัพ Q แล้วคืออัพ
โอ้ย
E เลย เบียวนะคะเนี่ย เบียวนะครับเนี่ยอ้าวอ๋ออีกนายตาย
อืมนั่นแหละ
<laughs> อีกนายตายเมื่อกี้เบียวมาก
เอาเราไม่ได้ออก
อืม ก็เจ็บอ่ะก็เจ็บเลยอ่ะ
จบพอ
อืมแฟนละ บึม
เหมือนมีคนมาทะลุนะ
โอ้ โอ้ย ไม่ได้มีแค่นั้นนะดิ แบบเยอะเลย
ก็
พี่อ้อมไกลมากจนน้องจะตายแล้ว
I'm like fire, hot as the sun. The dance floor is burning, call nine one one. Oh, oh. Hands on my body, I'm loving the heat, but it won't come easy.
บึ้ม
For free. If you want me, then
พี่ว่ามันมีอันนั้น
ดี
สวยสวย
ซูม
วอร์ดก็วอร์ดให้แปดร้อยล้านอัน
I just wanna party all night long.
ปึ๊บบึ้ม บึ้มกลับมาก็ตายครับพี่พี่ดำพี่ไปทางไหนพี่ก็ตายหมดอ่ะ
วันนี้ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่
พี่ไปทางไหนพี่ก็ตายหมดอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอากันไม่กด
เปิด บึ้ม
โดดไปเลย
บึ้มมันรอด
อะไรอ่ะ
อยู่ก็อยากจะเข้า
ใครใครเดี๋ยวได้รู้
เออลีซิน ยังโดนอ่ะลีซินยังโดนอ่ะอุ้ยโดนโดนโดน กลับมาไหมกลับมา โอ้ยไหลไหลไหลเข้าเข้าเข้าแรงแรง เตะไปนู่น ผมจะช่วยพี่ยังไงเนี่ย
จะเอาให้พี่ยังไงล่ะ โอ้
อืมไม่ต้องกดอันตีครับพี่
สวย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  ถูกต้องถูกต้อง นี่แหละถูกต้อง
โอเค แลกอยู่แลกอยู่ ไหลไหลไหล ข้าวข้าว
ไม่โดด โอ้ อะไรวะ ตัว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย นะ ไหลตายเถอะ ตายได้แล้วไหลอ่ะ ไม่ตายก็เล็งอันตีเลยแล้วกัน
พุ่ง
อือ ถ้าคุณไม่ตายผมเล็งอันตี
เอา
ตายครับ ปึ้ง
แฟน
<laughs> ผมแรงมากนะครับพี่ผมแรงมากนะสอง skill รู้เรื่องนะเมื่อกี้ผมบอกเลย
สวยเนาะ
บึ้มบึ้ม
จะโดนแค่ตัวเดียว
ได้ปะ ไม่ต้องแล้วแหละ นี่
เออ
เห็นไหมล่ะ
สักที
แบบสอง skill รู้เรื่องอะครับ
ใครหกสองสี่